สวัสดีเด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่สามทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกันในรายวิชาการงานอาชีพค่ะ คลิปวิดีโอนี้จะเป็นคลิปวิดีโอสำหรับเด็กๆที่ไม่ได้เข้ามีตในเมื่อวานนี้นะคะอ่ะโดยเรื่องที่ครูหน่อยจะสอนในวันนี้นะคะ ครูหน่อยก็จะสอนเรื่องผักสวนครัวนะคะ เด็กๆ เรื่องแรกที่เราจะไปเรียนกันเกี่ยวกับผักสวนครัวเนี่ยก็คือเรื่องของความหมายแล้วก็ประเภทของผักสวนครัวนะคะ เราไปเริ่มที่อย่างแรกเลยค่ะ ผักสวนครัวคืออะไรนะคะ คุณหน่อยคิดว่าเด็กๆทุกคนน่าจะรู้จักแล้วก็เคยรับประทานกันอยู่ในทุกๆวันเนาะ ทีนี้เรามาดูความหมายของผักสวนครัวกันค่ะ ผักสวนครัวเนี่ยก็จะเป็นพืชค่ะที่ปลูกเอาไว้เนี่ยเพื่อนำมาประกอบอาหารรับประทานนะคะ แล้วก็ผักสวนครัวเนี่ยนะคะจะใช้พื้นที่ในการเพาะปลูกน้อยนะคะ แล้วก็ยังเจริญเติบโตรวดเร็วนะคะ ทีนี้นะคะเด็กๆอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วที่เราเห็นเขาปลูกผักสวนครัวเยอะๆเลยเนี่ย อันนั้นก็เป็นผักสวนครัวเหมือนกันค่ะ แต่ว่าที่ปลูกเยอะขนาดนั้นเพราะว่าเขามีอาชีพเป็นพ่อค้าแม่ค้านะคะ ที่ไว้ปลูกผักขายนะคะ เป็นชาวไร่ชาวสวนอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้ผักสวนครัวเนี่ยนะคะ เราสามารถแบ่งออกตามลักษณะของการนำมาประกอบอาหารค่ะ เราจะแบ่งได้สี่ประเภทใหญ่ๆนะคะอ่ะเราไปดูทีละประเภทกันค่ะ ว่าแต่ละประเภทเขาเรียกว่าอะไร เริ่มที่ประเภทแรกก่อนนะคะ ประเภทแรกก็คือเป็นผักสวนครัวที่ใช้ใบแล้วก็ลำต้นเป็นอาหารนะคะ คิดง่ายๆเลยก็คือเวลาที่เรากินเนี่ย เราจะกินในส่วนที่เป็นใบหรือลำต้นของมันนะคะ คุณหน่อยยกตัวอย่างมาให้สาม สามอย่างนะคะ อย่างแรกเลยก็คือผักชีค่ะ นี่นะคะ อย่างแรกเลยก็คือผักชี ผักชีในภาพนี้ก็คือเป็นผักชีไทยนะคะ แต่จริงๆแล้วผักชีมีอีกหลายอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผักชีไทย ผักชีลาว ผักชีฝรั่ง ผักชีล้อมนะคะ หน้าตาก็จะคล้ายคลึงกันออกไปนะคะอ่ะต่อมานะคะ อย่างที่สองก็คือผักกาดขาวค่ะ ผักกาดขาวเนี่ยเด็กๆสังเกตนะ เราก็จะกินในส่วนที่เป็นใบแล้วก็ลำต้นของมันด้วยนะคะ แล้วก็อย่างที่สามที่ยกตัวอย่างนะคะ ก็คือผักบุ้งค่ะ ผักบุ้งเนี่ยเราก็กินในส่วนที่เป็นใบแล้วก็ลำต้นเด็กๆดูเราจะกินใบแล้วก็ลำต้น เราจะไม่กินรากผักบุ้งใช่ไหมคะ ไม่กินนะคะ ทั้งสามอย่างเนี้ยที่ยกตัวอย่างมาก็คือใช้ใบแล้วก็ลำต้นในการประกอบอาหารนะ จริงๆแล้วก็มีเยอะกว่านี้ค่ะ อย่างเช่นอาจจะเป็นผักคะน้านะคะ หรือใบกระเพรา ใบโหระพา ใบสะระแหน่อะไรแบบนี้นะคะ เยอะแยะอีกมากมายเลย เด็กๆก็ลองคิดดูนะคะว่ามีผักสวนครัวอะไรบ้างที่เวลาเรานำมาทำอาหารเนี่ยเราจะกินในส่วนของใบแล้วก็ลำต้นของมันนะคะ อันนี้ประเภทแรกผ่านไปนะอ่ะต่อไปประเภทที่สองค่ะ ประเภทที่สองก็จะเป็นผักสวนครัวที่เราใช้ผลหรือว่าฝักเป็นอาหารนะคะ เวลาเรากินเนี่ยเราจะกินในส่วนของผลหรือว่าฝักของมัน คุณหน่อยยกตัวอย่างมาให้สามอย่าง อย่างแรกก็คือมะเขือเทศค่ะนี่นะ อย่างที่สองก็คือถั่วฝักยาวค่ะเนี่ยเราก็กินในส่วนที่เป็นฝักของมันนะคะ อย่างที่สามเราก็ ที่คุณหน่อยยกตัวอย่างก็คือแตงกวาค่ะ ก็กินในส่วนของผลนะคะ แล้วก็มีอย่างอื่นอีกเยอะแยะเลยอ่ะอย่างเช่นฟักทอง อ่าอะไรอีกอะ แฟงใช่ไหมคะแฟงหรือว่าฟักที่เป็นลูกใหญ่ๆอะค่ะที่เวลาเรานำมาทำอาหารเนี่ยอาจจะเป็นอยู่ในแกงจืดใช่ไหมคะที่เอาไว้อ่าเป็นในหม้อเนาะที่มันเป็นนิ่มๆอะนะคะแล้วก็มีอีกเยอะแยะเลยถ้าเป็นฝักก็เป็นอาจจะเป็นถั่วพูอ่าถั่วลันเต้าอะไรแบบนี้นะคะอ่ะต่อไปนะคะผ่านไปแล้วประเภทที่สองต่อไปเป็นประเภทที่สามค่ะ ประเภทที่สามก็คือผักสวนครัวที่ใช้หัวหรือรากนะคะในการทำอาหาร คุณหน่อยยกตัวอย่างให้สามอย่างนะคะ อย่างแรกก็คือกระเทียมค่ะเนี่ยเรากินในส่วนของหัวมันนะคะ อย่างที่สองค่ะก็คือมันฝรั่งก็เช่นเดียวกันเราก็กินในส่วนที่เป็นหัวนะคะ แล้วก็อย่างที่สามก็คือหอมหัวใหญ่เราก็กินในส่วนที่เป็นหัวเช่นเดียวกัน แต่ถ้าอย่างเป็นรากนะคะ ในส่วนที่เป็นรากก็อาจจะเป็นกระชายนะคะ กระชายที่ตอนนี้ฮิตกันมากเลยที่เราเอามาปั่นแล้วก็ดื่มเพื่อเป็นน้ำต้านโควิดเนาะ หรืออาจจะเป็นข่าใช่ไหมคะ อ่า หรืออาจจะเป็นหอมหัวหัวหอมแดงนะคะ แล้วก็มีอีกเยอะแยะเลยนะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ ไปประเภทที่ประเภทที่สี่ค่ะ ประเภทที่สี่ก็คือผักสวนครัวที่ใช้ดอกในการทำอาหารนะคะ ยกตัวอย่างสามอย่างนะคะ อันนี้ก็คือบรอกโคลีค่ะ นี่สีเขียวๆแบบนี้นะ ต่อมาที่สองก็คือเป็นกระหล่ำดอกค่ะ กระหล่ำดอก อันนี้ก็เอาไปผัดผักอะไรแกงส้มได้นะคะ ต่อไปก็ดอกขจรนะคะ ก็เอาไว้ทำอาหารได้หลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นผัดผัก แกงส้มก็ได้นะคะ แล้วก็ยังมีอีกเยอะแยะมากมายเลยอ่ะคุณหน่อยยกตัวอย่างเพิ่มให้ อย่างเช่นถ้าเอาไว้แกงส้มใช่ไหมคะ ก็จะมีดอกสีเหลืองๆเล็กๆอะค่ะ เขาจะเรียกว่าดอกสโหน่นะคะ ดอกสโหน่สีเหลืองๆ หรืออ่าเป็นดอกแค ดอกแคก็สีขาวเอาไว้แกงส้มเหมือนกัน หรือว่าอาจจะเป็นถ้าเป็นดอกที่มีรสชาติขมๆหน่อยก็เป็นดอกขี้เหล็กนะคะ หรือเป็นดอกสะเดาก็ได้นะคะ ก็เรากินในส่วนที่เป็นดอกของมันนะคะ อย่างเช่นสะเดาเนี่ยไม่มีใครกินกินก้านแข็งๆสีน้ำตาลของมันนะคะ เขาจะกินในส่วนที่เป็นดอกสีเขียวๆนะคะ ก็จะมีรสชาติขม สะเดาบางคนเขาบอกว่ามันเป็นยาได้ด้วยนะคะ กินแล้วมีประโยชน์เนาะ อ่ะ ต่อไปค่ะ ทีนี้อันนี้เป็นภาพที่ครูหน่อยยกตัวอย่างให้เพื่อนๆที่เข้าเรียน Google Meet เนาะก็จะให้เด็กๆเนี่ยช่วยกันดูในภาพนี้อย่างภาพนี้ก็เป็นอาหารที่เด็กๆรู้จักกันดีอยู่แล้วก็คือส้มตำใช่ไหมคะในภาพนี้ก็จะมีผักสวนครัวเนี่ยเป็นส่วนประกอบหลายอย่างเลยอ่ะงั้นครูหน่อยยกตัวอย่างให้เลยนะอย่างที่เราเห็นสีเขียวๆนี้ก็คือถั่วฝักยาวลูกต่อมาสีแดงอันนี้ก็คือมะเขือเทศค่ะสีส้มๆที่เป็นเส้นๆอันนี้ก็คือแครอทนะคะอ่าแล้วก็ที่เป็นเส้นๆสีนี้เลยคือเป็นหัวใจหลักของส้มตำเลยก็คือมะละกอใช่ไหมคะแต่ทีเนี้ยมะละกอเนี่ยบางคนอาจจะบอกว่ามันเป็นผลไม้ใช่ไหมคะแต่ถ้าเด็กๆเวลาเด็กๆตอบครูเนี่ยถ้าเด็กๆตอบว่ามะละกอดิบเนี่ยครูหน่อยจะให้แต่ถ้าเด็กๆตอบว่ามะละกอสุกมาเนี่ยไม่ให้นะคะเพราะว่ามะละกอสุกก็คือผลไม้นั่นเองเนาะและถ้าเด็กๆมองให้ลึกลงไปเนี่ยส่วนประกอบนอกเหนือจากที่เราเห็นเนี่ยก็จะใช้กระเทียมด้วยใช่ไหมคะกระเทียมตามคู่กับอะไรพริกนั่นเองนะคะพริกก็เป็นผักสวนครัวนะคะปลูกง่ายเจริญเติบโตรวดเร็วเลยนะแล้วพริกเนี่ยก็มีหลายอย่างเลยนะคะจะเป็นพริกขี้หนูอ่าเป็นพริกพริกหยวกพริกชี้ฟ้าอะไรแบบนี้นะคะมีอีกเยอะแยะมากเลยพริกหวานใช่ไหมคะอ่ะต่อไปไปดูภาพที่สองค่ะภาพที่สองภาพนี้ก็จะเป็นผัดผักค่ะอาหารผัดผักในภาพนี้ก็จะมีส่วนประกอบที่เป็นผักสวนครัวอย่างเช่นอันนี้สีเหลืองๆอันนี้ก็คือข้าวโพดอ่อนนะคะสีส้มอันนี้ก็คือแครอทนะคะสีเขียวอันนี้ก็คือบรอกโคลีส่วนสีเหลืองๆอ่อนๆนี้ก็คือดอกคะน้านะคะแล้วก็มีเห็ดอ่าอันนี้น่าจะเป็นก้านของผักกวางตุ้งหรือเปล่าครูหน่อยไม่แน่ใจนะอ่ะก็ประมาณนี้นะคะ ต่อไปค่ะประโยชน์ของผักสวนครัวนะคะอย่างแรกเลยก็คือถ้าเราปลูกผักสวนครัวไว้ที่บ้านอย่างเช่นใบกะเพราใบโหระพาพริกมะนาวมะกรูดอะไรแบบนี้นะคะเวลาที่เราจะทำอาหารอ่ะตะไคร้ด้วยอีกอย่างตะไคร้ข่ากระชายใช่ไหมคะเวลาที่เราจะทำอาหารเนี่ยเราก็จะไม่ต้องไปซื้อหาผักพวกนี้มานะคะเพราะเราสามารถปลูกเองได้มันก็จะทำให้เราเนี่ยประหยัดค่าใช้จ่ายในการซื้อของพวกนี้มาทำอาหารนะคะอย่างที่สองก็คือเด็กๆทุกคนรู้อยู่แล้วว่าผักแต่ละชนิดเนี่ยมีประโยชน์แล้วก็มีวิตามินมีแร่ธาตุต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆทุกคนก็ควรจะกินผักนะคะแต่ละถ้าอย่างไหนที่เราไม่ได้ชอบกินทุกอย่างก็ไม่เป็นอะไรค่ะแต่ควรจะกินบ้างนะคะอ่าเพราะว่าผักบางอย่างเนี่ยก็สามารถเป็นสมุนไพรและเอามาเป็นเหมือนการ ช่วยรักษาโรคก็ได้นะคะอย่างตอนนี้ที่เขาฮิตกินกระชายกันเลยเนาะเพราะว่าเขาบอกว่าดื่มไปแล้วมันจะช่วยเกี่ยวกับต้านโควิดแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าใครที่กินน้ำกระชายแล้วจะไม่เป็นโควิดไม่ใช่นะคะเด็กๆแล้วถ้าอยากเด็กๆอยากรู้เพิ่มเติมเนี่ยผักสวนครัวหลายอย่างสามารถเป็นยาได้ด้วยนะคะเราก็ลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากเว็บไซต์ YouTube อ่า Google ก็ได้นะคะอ่าโอเค อ่ะวันนี้บทเรียนจบแล้วนะคะวันนี้ครูหน่อยสอนเรื่องผักสวนครัวแล้วก็ความหมายของมันทีนี้มีการบ้านให้เด็กๆหนึ่งอย่างนะคะ มาถึงการบ้านของเรานะคะเด็กๆ ทีนี้วันนี้เราเรียนเรื่องความหมายของผักสวนครัวไปใช่ไหมคะ เราจะรู้แล้วว่าผักสวนครัวเนี่ยมีทั้งหมดเราจะแบ่งออกเป็นสี่ประเภทนะคะ จากการที่เรานำมาทำอาหารเนาะ ประเภทแรกก็คือใช้ใบแล้วก็ลำต้น ประเภทที่สองก็คือผลหรือฝัก ประเภทที่สามก็คือหัวหรือราก แล้วก็ประเภทสุดท้ายประเภทที่สี่ก็คือใช้ดอก การบ้านวันนี้ก็คือให้เด็กๆทำเป็นแผนผังความคิดค่ะ ตรงกลางเนี่ยเราก็จะเขียนหัวข้อไว้ว่าผักสวนครัวนะคะอ่าแล้วก็แยกออกไปเป็นสี่ประเภทค่ะ นี่ประเภทแรกใบและลำต้น สอง ผลหรือฝัก สาม หัวหรือราก สี่ ดอกนะคะ ทีนี้พอแยกออกมาเป็นสี่ประเภทแล้วทำยังไงต่อ ก็ให้เด็กๆเนี่ยระดมความคิดเลยว่าผักสวนครัวแต่ละประเภทเนี่ยอย่างเช่นใบและลำต้นเนี่ยมีอะไรบ้าง อันนี้ครูหน่อยยกตัวอย่างให้ดูก็คือมีผักกวางตุ้ง ผักคะน้านะคะ เด็กๆคิดอะไรออกก็เขียนแล้วก็ใส่มานะคะ ต่อมาพอมาประเภทที่สอง ผลหรือฝักนะคะ ครูหน่อยก็ยกตัวอย่างมาเป็นว่าฟักทอง มะระนะคะ ส่วนประเภทที่สาม หัวหรือราก เด็กๆก็หาเลยแล้วก็ใส่มานะคะ แล้วก็ประเภทที่สี่ ใช้ดอกนะคะ เด็กๆเด็กๆก็หามาเหมือนกันค่ะ ทีนี้ครูหน่อยมีข้อแม้ค่ะ แต่ละประเภทเนี่ยนะคะ อย่างเช่นใบและลำต้นเนี่ย อย่างน้อยเด็กๆจะต้องหามาให้ได้ห้าอย่างค่ะ ก็คือตอนนี้ครูหน่อยหามาแล้วสองอย่างใช่ไหมคะ เด็กๆอาจจะหาเพิ่มอีกสามอย่าง หรือใครจะเอาไม่เหมือนครูก็ได้นะคะ เด็กๆสามารถคิดได้เองเลย ไม่จำเป็นต้องเหมือนครูนะคะ แล้วทีนี้ถ้าเด็กๆคิดว่า โอ้โห ห้าอย่างทำไมน้อยจัง เราสามารถหาได้มากกว่าห้าอย่าง สามารถเขียนมาได้ไหม เขียนได้ค่ะเด็กๆ หนูหาได้สิบอย่าง หนูก็เขียนมาสิบอย่างได้เลยนะคะ แต่มีข้อแม้ว่าแต่ละประเภทเนี่ยทั้งสี่เนี่ยนะ จะต้องไม่น้อยกว่าห้านะคะ และตกแต่งค่ะ วาดรูปให้สวยงามได้เลย อันนี้ครูหน่อยยกตัวอย่างก็คือครูหน่อยทำรูปง่ายๆ ก็เป็นก้อนเมฆเนาะ บางคนก็จะทำเป็นรูปอื่นก็ได้สวยๆนะคะ แล้วก็ ระบายสีให้สวยงาม อย่าลืมเขียนวันที่แล้วก็เขียนชื่อให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เวลาทำ ถ้าเด็กๆจะทำใส่สมุดก็ได้นะคะ สมุดวิชาการงานอาชีพ ถ้าเรามีก็คือใช้สมุดเล่มบางๆนะคะ เพราะว่าวิชาการงานอาชีพเนี่ยเรียนแค่สัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะคะ เราจะไม่ได้ใช้สมุดเล่มหนาเหมือนคณิตศาสตร์กับภาษาไทยนะคะ แล้วก็ถ้าใครไม่ทำในสมุดได้ไหม ได้ค่ะ จะทำในกระดาษ เอ สี่ ก็ได้ไม่ว่าอะไรนะคะ แต่ว่าเก็บอย่าให้หายนะคะ ถ้าเป็นกระดาษ เอ สี่ เนาะ แล้วก็ ระบายสีให้สวยงามเลยนะคะ ทำแนวตั้งก็ได้หรือว่าแนวนอนก็ได้นะคะ แนวตั้งก็ได้ แนวนอนก็ได้นะ อ่ะทีนี้ครูหน่อยมีตัวอย่างของเพื่อนๆที่เขาทำมาแล้วนะคะ อ่ะไปดูกัน อ่ะก็มีแบบนี้นะคะ เพื่อนเขาก็ออกแบบมาเป็นกระถางผักสวนครัวใช่ไหมคะ แล้วก็มีแยกออกมานี่ใช้ดอกอะไรอย่างนี้นะคะเนี่ย แบบนี้ก็ได้นี่เป็นก้อนเมฆเป็นอะไรอย่างนี้ตกแต่งได้เลยสวยงามนะคะอ่ะอีกภาพหนึ่งอ่ะอันนี้ก็เป็นผักสวนครัวเหมือนกันก็ตกแต่งให้มันเห็นป่ะเด็กๆเห็นเพื่อนทำไหมเขาจะทำให้มันเต็มกระดาษเลยลูกให้ใช้หนึ่งหน้าเต็มๆเลยนะคะไม่ต้องเอาครึ่งหน้านะเอาหนึ่งหน้าเต็มๆกระจายออกไปให้ทั่วเลยนะแต่อันนี้คุณหน่อยเท่าที่มองด้วยตาเปล่าเนี่ยบางประเภทนี่มีตอบมาแค่สามใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเด็กๆต้องทำให้ครบห้านะคะใครทำมาไม่ครบก็อาจจะโดนตัดไปสักหนึ่งคะแนนอะไรแบบนี้นะคะก็เดี๋ยวดูอีกทีนึงนะอ่ะสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้นะคะอ่าแป๊บนึงลืมเวลาส่งงานลูกเวลาส่งงานให้ส่งในไลน์ห้องของตัวเองนะคะจะเป็น สามทับหนึ่ง สามทับสอง สามทับสาม สามทับสี่ หรือว่า สามทับห้า ส่งในไลน์กลุ่มห้องของตัวเองแต่ว่าให้ไปส่งในอัลบั้มวิชาการงานอาชีพนะคะเพราะว่าครูหน่อยไม่ได้สร้างไลน์กลุ่มวิชานี้ขึ้นมาใหม่นะอ่ะจบจริงๆแล้วค่ะเด็กๆงั้นวันนี้ก็พอแค่นี้นะคะอ่ะสวัสดีค่ะ